ใครจะเล่นมา เปิดเลขห้องให้ครับ สามเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ สามเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ มีไหมมีไหม สามเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เห็นใครนะ เมื่อกี้จางปางนี่หว่า จางปางขอเข้ามาไม่รู้ไหน ไม่มีไม่มีแล้วก็สุ่มทีครับ เกมแรกของวันนะก็จัดว่าฟุกนะ ฟุกฟุกที่จะบูย่าเฉยเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับ ฝากกด
ไปตรงนั้น
ไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นมาสองสามวันแล้วอะ เกมยังตึงเหมือนเดิมเลย กดยังไม่ทันเลยเหรอเชิดเชิดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อ๋อ กดเลขห้องไม่ทันใช่ไหม เดี๋ยวจบเร็วเกมนี้ เกมนี้มากับลูกแคนคนหนึ่งน่าจะพากันจบเร็วอะสายบู๊ทั้งทีมอะ
ได้ปืนแล้ว
กำลังไปช่วยอยู่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ช่วยด้วย
ติดผมติด อ๋อ
ขอบคุณนะ
Double kill.
ผมไม่ใช่ไม่สามร้อยเดือนเลย ไม่สามร้อย นะครับ
เล่นเล่นด้วยครับเดี๋ยวลุงเปิดเลขห้องอยู่ครับเกมหน้าเกมหน้าเข้าได้เลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่ติด
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เดี๋ยวเล่นด้วยโอเคครับเกมหน้าเจอกันครับลูก
พี่พี่ stream ทางไหนครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ชื่อชื่อตามอะไรแบบในเกมเลย รู้ดิตรงไหนอ่ะ รู้ตรงไหนผมหาไม่เจอ
Triple kill.
ไอ้บูมลุง
พอดาว
ตายแล้วตายแล้วตัวเดียว
สิบสี่คน อุ๊ย
พบศัตรูแล้ว
น่าจะอยู่ข้างล่างแล้ว
ขอบคุณนะ
อืมผม
จริงๆลุงก็อยากจะเอานะแต่สงสารเขา เพื่อนคนเดียวก็ไหวแล้วไอ้บุม
มีเราขโมยตัวนั้น
คิวนี้ลุงขอ
Quadra kill.
ขอบคุณนะ
ไม่ดาวเลย ที่อยู่ อยู่ข้างบนตรงผมเลย กำลังชุบตัวเอง
โชคดีนะทีมโชคดีนะ
Dominating.
ผมไม่ได้ไปช่วยนะลุง อืม
คนเก่งคนเก่งรออยู่ตอมคือใครวะ จี เอ็ม Mod เหรอ จี เอ็ม Mod ลุงไม่กล้าเล่นด้วยไว้หมอนี่ สวยบูมสวย
Dominating.
ตัวเองตัวเองชุบกันหน่อย <laughs> บูมไอ้นี่ อ๋อ จี เอ็ม Mod เหรอครับลุงไม่กล้าเล่นด้วยครับ จี เอ็ม Mod อ่ะมันเก่งเกินไป จี เอ็ม อ่ะ
ไม่บอกใช่ไหม เอาไว้ก่อนด้วย
Unstoppable.
ไปคิวฟรีทั้งเกม
ตรงสะพานนี้กิ้งดีนะเพื่อน น่าจะเอาวงมาลงตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยดาววงจริงๆด้วยลุง นะ
ขอของหน่อย
ไม่ได้ก็ไม่ทันแล้ว โอ้โหมากเลย โอ้โห
Killing spree. Killing spree.
ตรงใหม่มีร้องกันลุง โดนเมื่อกี้เข้าไป ตายยิงครับลุง ครับลุง ผมดู มีสองตัวครับลงตรงอ่ะ โอเคครับ
คนโหดรออยู่ไม่ต้องรอครับเจมส์
ฝั่ง ขอบมันก็มี
ไปตรงนั้น
Killing spree.
แล้วลง มีตรง มาร์คไม่ได้ดิ โอเค
ไปตรงนั้น
อยู่ตรงนี้ผมดาวด้วยเอาขึ้นมาเบอร์สอง
ขอบคุณนะ
โอเค โอ้ยอยู่นี่ ใช่
Down.
อ๋อเฮ้ย help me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  ใต้วอลเลยนะมาชาร์จลุงนะ
มีตัวแล้วครับลุง
ตัวเดียวตัวเดียว
หมดแล้ว
ขอบคุณนะ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ตรงข้างหน้านี่พอดีแล้ว
ไปตรงนั้น
มาไม่ติด มันดักอยู่ครับลุงขวามือครับ เท้าขึ้นเอา ใจเย็นลุง วิ่งแล้ว ขวาขวาครับ
สู้ไม่ไหวกดออกจากเกมแม่งเลย
เท้าดัก
จบแล้วครับใกล้จบเกมนะครับรอหน่อยนะครับ
ครับ
ดีครับภูมิ เฮ้ยสองสองเว้ย
ตามครับตาม
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
ตามหมดดับ ตัวเดียวตัวเดียวขนาดนั้น รักเสีย
เอา เอาบูย่าสองเกมเฉย
เมื่อกี้มันอย่างเลย